คุณผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วง Good Choice นะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากมีสุขภาพดีต้องมาถามเจ้าแม่คนนี้เลยค่ะ พี่สอนนะคะ พี่ลูกศรสวัสดีค่ะพี่ลูกศรบอกชื่อหนูอีกที
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ธัญดาวิชยธนพรเป็นยังไงล่ะเป๊ะทุกเรื่องแม้แต่ชื่อนี่คือโหราเลขศาสตร์แบบเป๊ะเลย
ไม่เห็นไหม <laughs> ชื่อเขาขลังแล้ว เออธัญดานี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะถึงเปลี่ยนชื่อ
เพราะอะไรคะ
คือทุกอย่างในชีวิตพี่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ดีไซน์ target หลักๆ เลยเป้าประสงค์หลักๆ คือไปเรื่องของสุขภาพ พยายามทำให้ตัวเองไม่แก่และไม่ตาย เพราะ
<laughs> ไม่ตายด้วยนะใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆนะพี่ว่าสิ่งสำคัญคือเรื่องสุขภาพจริงๆของคนเรา
อืม
ซึ่งครั้งที่แล้วที่พี่เคยได้มาสัมภาษณ์กับเล็กปรากฏว่าเลยไหมคะ ต้องบอกว่าตอนออกอากาศไปเนี่ย feedback ดีมาก เจอใครก็มาถามว่าที่พี่พกกระบอกเนี่ยคืออะไรดื่มอะไร
อืม
แล้วจริงเหรอมันดีจริงเหรอจำได้ไหมที่พี่เอากระบอกน้ำมา
อ๋อใช่แล้วพกไปทุกที่
ใช่ค่ะ คือจะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่ชงดื่มแบบนี้ค่ะ แล้วพี่ก็ใช้มาเป็นเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพตัวเอง
อ่า
ปีนี้พี่ขึ้นอายุ
อืม
สี่สิบเก้า แล้ว
อ๋อ
แล้วพี่รู้สึกว่าตอนนี้นะคนรอบข้างไม่ว่าจะเพื่อน รุ่นน้องล่าสุดพนักงานในบริษัท ซึ่งเด็กกว่าพี่ อายุอ่อนกว่าพี่นะคะ
อืม
ทุกคนป่วยกันดาหน้า และป่วยกันเป็นโรคที่รุนแรง
เออ
แต่ป่วยกันเยอะจนเหมือนเป็นหวัดอะ
ใช่ใช่
เหมือนเป็นโรคปกติอะ
เหมือนเป็นเรื่องธรรมดา
อะบางคนเป็นเบาหวาน
อ่า โอ้
บางคนเป็นโรคคอเลสเตอรอลไขมันอุดตันในหลอดเลือด
อืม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 
ล่าสุดพนักงานของพี่เนี่ยอายุอ่อนกว่านะคะ เป็น stroke
อุ้ย
เป็น stroke นี่คือ
เส้นเลือดในสมองแตกเหรอ
ตรงนี้ค่ะ ฉีกขาดค่ะ
ว้า
แล้วสามารถจะเสียชีวิตได้เลยนะ
โอ
โชคดี้ที่ของเขาเนี่ยมีอาการเตือนมาก่อน คือเขารู้สึกปวดหัว คือเขาจะบ่นกับพี่ตลอดเวลาทำงาน
อ
สงสัยื
ม
มีปัญหาค่ะพี่สอนนั่งทำงานแล้วเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มึนหัวปวดหัวตลอด พอไปเช็คกลายเป็น stroke พี่แนะนำสมัยก่อนนะ ให้ทานอะไรก็ไม่กิน ให้กินอะไรดีๆอย่างเงี้ยไม่กินพอตอนนี้นะ
อืม
พี่บอกหนูมา อะไรหนูกินหมดทั้งนั้น
เออใช่ไหม
รอให้มันสายเกินไปไม่ได้ อย่าประมาทกับชีวิตเหมือนกับเรื่องที่เกิดกับคนใกล้ตัวพี่
อืม แล้วคุณแม่ใช่ไหม
คุณแม่
ได้ข่าวคุณแม่พี่เป็นอะไรยังไงคะ
ต้องเตือนเลยนะคะคุณผู้ชม คือคุณแม่พี่เนี่ยเป็นคนแข็งแรงมาก
อืม
เราก็สบายใจมากเพราะแม่พี่ทานเจ ตั้งแต่อายุ สี่สิบ พี่รู้สึกว่าคุณแม่กินแบบเหมือนเป็นคนที่แบบแข็งแรง
ใช่เราเห็นแล้ว
คือเป็นคนคึกคักมีพลังมากจนวันนี้อายุ
อืม
แปดสิบแปด แล้ว แต่ย้อนไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ อยู่ๆเนี่ยเขามีอาการหนักมาก อยู่ๆเขาอ่อนเพลียลงเยอะมาก
อืม
เพลียชนิดที่ว่าไม่สามารถทำกิจกรรมในชีวิตปกติได้
เหรอ
แล้วเขาก็เดินมาถามพี่บอกว่าสอนแม่ไม่ไหวแล้วพาไปหาหมอที ซึ่งปกติผู้ใหญ่เนี่ยจะกลัวแพทย์จะไม่เข้าโรงพยาบาล เราก็รู้แล้วว่าต้องมีอะไรรุนแรงมาก ไปถึงปรากฏว่าไปตรวจเจอว่าคุณแม่เนี่ยเป็นตับอักเสบรุนแรง ขนาดที่เป็นไขมันพอกตับ ค่าตัวเลขที่เป็นค่าเอนไซม์ตับเนี่ยนะคะ สูงขึ้นจากคนปกติหลักร้อยคุณแม่ขึ้นเกือบพันทั้งสามค่า
มันเป็นจากอะไร
สงสัยเหมือนกันเลย ถามคุณหมอทันทีแม่ฉันทานเจ
เออมันเป็นจากอะไร
ทานดีขนาดนี้ทำไมถึงเป็นไขมันพอกตับ มันต้องเป็นกับคนทานพวกแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย
ใช่ อืมอืมอืม
ปรากฏอันนี้เตือนเป็นอุทาหรณ์เป็นความรู้เลยนะคะคุณผู้ชม การทานโปรตีนล้นเกิน หรือทานแป้งคุกกี้เบเกอรี่คืออะไรที่มัน
อ๋อ
ล้นเกินเนี่ย ตับมีหน้าที่เปลี่ยนอาหารทั้งหมดเป็นไกลโคเจนมาสะสม
อืม อืม
แต่ถ้าคุณกินเยอะเกินไปปั๊บเนี่ยตับรับไม่ไหว ซึ่งคุณแม่พี่เนี่ยทานอะไรรู้ไหมทานคุกกี้เค้กเบเกอรี่เพราะเขาทานเจ
อืม
แล้วก็ดื่มน้ำเต้าหู้
อ๋อก็เลยเป็นเน้นตรงนั้นอืม
น้ำเต้าหู้โปรตีนสูงมากคุณแม่ก็คิดว่าไม่เป็นไร
อืม
ดื่มเป็นขวดขวดขวดโตๆอย่างเงี้ยวันละสองสามขวด
อือหือ
เป็นอย่างเงี้ยเกือบปี ก็ปรากฏว่าคุณหมอก็รักษาจนอาการวิกฤตเนี่ยค่อยๆลดลงนะคะ ก็ดีขึ้นแต่ต้องทานยามาตลอด สาม ปีแล้วนะคะ ปรากฏพี่เนี่ยได้รู้จักกับพี่ป้อม ซึ่งเป็นเจ้าของตัวเครื่องดื่มสมุนไพรอันนี้ค่ะ พี่ก็เอ๊ะลองดูซิเอามาให้คุณแม่ดื่ม ก็เอากล่องหนึ่งแบบนี้ค่ะ ไปตั้งโต๊ะให้คุณแม่บอกคุณแม่ถ้ารักน้องคุณแม่ดื่มนะเพราะรู้ว่าเขาดื้อ
อืม อืมอืมอืม
ปรากฏเดือนเสร็จๆผ่านไป คุณแม่กลับมาแล้วบอกว่าแพงไหมไปซื้อฉันอีกกล่องหนึ่ง
จริงเหรอ
พี่ก็แบบอะไรเปลี่ยนไปคะคุณแม่
งั้นพี่ต้องบอกในนี้มันมีส่วนผสมอะไรบ้างอะมันคืออะไรอะคะ
มันคือสมุนไพรใบไม้สี่อย่างมารวมกัน แต่เป็นสูตรตำรับที่เขาพัฒนามา
อะไรบ้างคะ
สิบ กว่าปีกว่าจะได้ลงตัวแบบนี้ซึ่งดีกว่าสมุนไพรเดียวนะคะ
อืม
คือเอ่อตัวใบหม่อนนะคะ แล้วก็ตัวเจียวกูหลาน ชะเอมเทศ แล้วก็เห็ดหลินจือ ซึ่ง สี่ ตัวนี้เมื่อทำงานร่วมกันเนี่ยเขาจะโดดเด่นในเรื่องของการควบคุมและลดน้ำตาลในเลือดนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เรื่องตับอย่างที่บอก และเห็ดหลินจือเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ควรทานทุกวันอยู่แล้ว ช่วยลดความเครียด ช่วยบำรุงสมองช่วยเพิ่มพลังงาน
อืม จริงจริงจริงเห็ดลิ้นจือจริง
อันเนี้ยดีมากอยู่แล้วควรต้องทานอยู่แล้ว
จริงเลยจริงเลย
และที่สำคัญเนี่ยผู้ใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาทานยาเยอะอยู่แล้ว พออันนี้มาในรูปของเครื่องดื่มเป็นน้ำอ่ะ
อืม
คุณแม่ดื่มแทนน้ำแล้วคุณแม่ติดเพราะหอมเพราะอร่อย
อืม
คือไม่ใช่เฝื่อนไม่ใช่ฝาดแบบสมุนไพร คือคุณแม่เหมือนเป็น evening tea ดื่มแทนน้ำได้ทุกวันมัน้ก็ง่ายไงคะ
โอ แล้วผลที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ
คุณแม่กลับไปตรวจกับแพทย์ใหม่ปรากฏคุณผู้ชมคะสิ่งที่เกิดขึ้นแบบดีใจมากดีใจเพราะคุณหมอชม
อืม ว่า
เกือบ สาม ปีที่ผ่านมาก็ยังทรีตยามาตลอดถูกไหมคะ ปรากฏครั้งนั้นคุณแม่คุณแม่บอก คุณหมอชม บอกว่าตัวเลขของฉันตอนนี้ทุกค่าสวยมาก
คือ
เป็นคนปกติเหมือนวัยรุ่นเหมือนสาวๆ
อ๋อเหรอ
คือค่าทุกอย่างดีจากที่คุณหมอนัดเนี่ยนะคะ จากที่ทุกทีต้องเจอกันสอง
อืม
เดือน กลายเป็นคุณหมอบอกคราวนี้คุณป้ามา สี่ เดือนได้แล้ว
อืม
กลายเป็น สี่ เดือนค่อยเจอ ค่าไตรกลีเซอไรด์มีตัวเลขให้ดูอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะคะ
อืม
หลังจากเดือนเสร็จๆลดลงมาเยอะมาก ค่าไตรกลีเซอไรด์ก็คือไขมันจากแป้งและน้ำตาล
อ๋อ
ซึ่งตรงปัญหาคุณแม่เป๊ะเลย
อืม
เราก็รู้สึกดีมากและสิ่งที่คุณแม่ชอบทำให้คุณแม่แบบติดตัวนี้มากนอกจากหอมอร่อยเนี่ยนะคะ
อืม
สิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม การหลับแต่ก่อนเนี่ยคุณแม่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการนอนมาก คุณหมอบอกให้กินยานอนหลับได้เลยตลอดชีวิต
อืม
เราก็แบบไม่อยากให้แม่เรากิน คุณแม่ก็บอกเขาจะมีเครื่องนับอมิตรพุทธเนี่ยค่ะ คุณแม่บอกขนาดกินยานอนหลับนะคะเล็กนับเกือบร้อยกว่าจะหลับ
อืม
แต่ปรากฏว่าพอดื่มอันนี้เนี่ยคุณแม่บอกฉันนับนับนับไป เอ๊ะฉันนับจำไม่ได้ว่าสี่หรือห้าฉันหลับแล้ว
เหรอ
เราก็เลยแบบคือเขาเป็นสิ่งที่ประทับใจของเขาแล้วเขารู้สึกสดชื่น
เออเห็นไหม พี่บอกโปรโมชั่นเดี๋ยวนี้
มีพลัง ค่ะก็
เดี๋ยวเวลาหมด <laughs> คุณผู้ชม
ค่ะ อด
อยากรู้ใช่อยากรู้ไหนยังไง
ได้แค่ฟังแล้วอดซื้อ ค่ะคือปกติแล้วเนี่ยนะคะ วันนี้เนี่ยเขาจะมีเซตที่อยากจะบอกว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามาก เป็นเป็นเซตที่ตัวสอนเองก็ได้เซตในราคาแบบนี้
อืม
คือประหยัดสุดๆแล้วคุ้มค่าสุดๆแล้วนะคะ คือเป็นเซตห้าสิบซอง ห้าสิบซองคืออะไร คือในในในอันเนี้ยจัดมาให้ดูง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ คือราคาเซตเนี้ย สองพันหกร้อย บาท คุณผู้ชมดื่มได้ ห้าสิบ ซอง ซึ่งดื่มได้นานมากนะคะ
อ่า
แต่คุณผู้ชมจ่ายเพิ่มเพียงแค่ สามร้อย บาท
อืม
พอ สามร้อย บาทปุ๊บ คุณผู้ชมจะได้กล่องนี้ไปอีกหนึ่งกล่องใหญ่ อีก สามสิบ ซอง
เหรอ
เสร็จปุ๊บ ถ้าโทรมาทัน ห้าสิบเก้า สายแรก
อืม
ได้อีก สอง กล่องเล็กตัวนี้ไปอีก สอง กล่อง
โอ้โห
เท่ากับทั้งเซตเบิ้ลอีก ห้าสิบ ซอง รวมเป็นร้อยซอง
รวมเป็นร้อยซองเราทานวันละซองหรือทานวันละยังไงพี่
ในราคาแค่ คืออย่างนี้ค่ะ โทรถามที่ call center ได้เลยค่ะ เขาจะมีเลยว่าถ้าคนปกติอย่างสอนเนี่ยทานป้องกันหรือว่ายังไม่เป็นอาการหนักเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ดื่มแค่วันละซองแต่ถ้าเขาจะมี
อ๋อโอเค
step เลยว่าถ้าคุณน้ำตาลเท่าไหร่ อาการเป็นยังไง จะต้องเพิ่มความเข้มข้นยังไง โทรสอบถามได้เลย ทั้งเซตนี้สรุปแล้วเป็นเซตที่ให้ร้อยซองราคาเพียงแค่
โอ้โห
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ โทรที่ ศูนย์สอง นะคะ หนึ่งสองหก สามศูนย์ห้าห้า นะคะ หรือว่า ไลน์ มาก็ได้นะคะที่ แอท ดับเบิลยู เอ็ม shop หรือว่าเข้าไป search ในเว็บไซต์ก็ได้นะคะที่ ที mixes ดอท คอม นะคะ เป็น ทีเอ็ม
อืม
ไอเอ็กซ์ อี เอส นะคะ
เฉลี่ยแล้วซองละยี่สิบเก้าบาทโอ้ยคุณผู้ชม
ยี่สิบเก้าบาท ถูกกว่าพวกอะไรรู้ไหมเล็ก
เออ
ติดน้ำอัดลมติดกาแฟเย็นชาเย็นทุกวัน
อืมถูกมากอ่ะ
เปลี่ยนเครื่องดื่ม จริงๆ แค่นั้นเอง
คุณผู้ชมอะไรก็ตามไม่สำคัญเท่าสุขภาพ
ค่ะ
เบอร์อะไรพี่สอนบอกอีกที
ค่ะ ก็ตัวเซตนี้นะคะ เป็นเซต ห้าสิบ ซอง ซึ่งคุ้มมากๆ ในราคา สองพันหกร้อย บาทแต่
อืม
ถ้าคุณผู้ชมโทรมาเนี่ยนะคะ ในวันนี้เนี่ยเขาเพิ่มให้อีกหนึ่งกล่องใหญ่ ซึ่งมีอีกถึง
อ่า
สามสิบ ซอง แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาเร็วนะคะ คือโทรมาใน ห้าสิบเก้า สายแรกเนี่ยค่ะ จะมีอีก สอง กล่องเล็กเบิ้ลให้ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมจ่ายเพิ่มแค่
นี่
สามร้อย บาท ก็ได้ไปสองเซตเบิ้ลแบบนี้คือร้อยซองนะคะ
สามร้อย อ๋อ
ดื่มกันได้ยาวนานเฉลี่ยแล้วเนี่ยต่อซองเหลือ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
อืมโปรโมชั่นคุณผู้ชมทั้งหมดนี้คือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาท คุณผู้ชมได้ไปหมดเลย โอ้ยมหาคุ้ม
ค่ะ
ซุปเปอร์คุ้ม <laughs> นะ
โทรที่ศูนย์สอง นะคะ หนึ่งสองหกสามศูนย์ห้าห้า
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมรีบโทรไปนะคะเพราะว่าเต็มแล้วค่ะโอ้โหเดี๋ยวจะหมดเร็วนะคะรายการเราเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่สอนที่มาเยือนรายการเราและบอกสิ่งดีๆให้กับเรานะคะคุณผู้ชมเช่นเดียวกันอย่ารอช้าดูแลสุขภาพคุณผู้ชมเองด้วยอย่าเสียเงินให้คุณหมอเลยค่ะนะคะวันนี้ในช่วง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Good Choice หมดเวลาแล้วเรากลับไปในห้องส่งค่ะ